สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม โอ้โห ทุกคน แล้วก็ยังเป็นช่องที่สามารถเติม Mobile Legends ได้ในเว็บด้วยนะ โอ้โห ช่วงนี้ก็คือแอบมีคนสวิชไปเยอะเหมือนกันนะครับ คนต้องไปลองนะ แต่ก็เติมที่เว็บผมได้นะครับผม แต่ทางแชทยังไม่รับทุกคนมันยังระบบอะไรเงี้ยผมยังไม่ได้ access เข้าต้นทุนที่แบบที่แท้จริงไงอันนี้แบบซื้อแบบเติมผ่านซัพพลายเออร์ไปก่อนนะ โอเค แต่ว่ามาได้แน่นอนนะครับผม การเติม Mobile Legends ใช้เหมือน มันจะมีเลขชุดหนึ่งใช่ไหม มี UID อ่ะข้างหน้า แล้วก็เลขในวงเล็บอ่ะเป็นโซนนะ แล้วก็ชื่อตัวละครก็ตามที่คุณตั้งได้เลยนะครับผม ก็เติมใช้เวลาประมาณไม่เกิน 5 นาที เท่าเกม ROV เลย มา วันนี้กิจกรรม ROV ของเรานะครับผม วงแหวน Magic School นะครับผม นั่นคือสกินใหญ่ก็จะมีวีล่านะครับผม มีไซโคสจวตนะครับผม ไซโคเคนนะครับผม โคเคนให้แปลกๆนะครับผม แล้วก็มีวอลคาร์ดแอนเนตทูเลนเซเฟล่านะ อยากได้อันไหนก็จัดไปนะครับผม วันนี้ผมก็จะเอาเต็มที่สัก2-3 skin นะครับ ก่อนไปสุ่มนะ มันเป็นคัมภีร์แดงก็ต้องซื้อคัมภีร์แดงลดด้วยนะครับผมตรงนี้ แล้วก็มันจะมีกล่องฟิวชั่นทุกคน กล่องฟิวชั่นคือมันคือกล่องเกลือประเภทหนึ่งนะครับผมบอกตรงนี้เลยว่า ไอตัวกล่องฟิวชั่นเนี่ย สกิน ultimate เนี่ย คุณต้องเปิดประมาณ 9 กล่องนะ ถ้าคุณเกลือก็ 8 9 9 8 72 นะ ได้ตัว ultimate นะครับผม 720 คูปองได้ ultimate ก็ หนักหนักอยู่นะ ก็แต่ว่ามันก็ดีกว่าซื้อราคาเต็มอะแต่อย่าลืมนะตัว ultimate ความเกลือมีตรงนี้ด้วยทุกคนเนวาน่ากับตัว Aqua Splasher เนี่ย อันนี้คือเกลือเหมือนกันนะไอ้มันแบบ ชุดว่ายน้ำอ่ะ199อ่ะนะครับผมก็ถ้าใครมี2ตัวนี้แล้วก็เล่นได้นะ แล้วก็ยังไม่มีพวก Ultimate อ่ะเดี๋ยวผมเล่นไอ Ultimate นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แนะนำว่าซื้อทีละกล่องนะ คือมันจะมีของที่ได้เนี่ย จะมีตา Ultimate เนี่ย 0.2 คือน้อยมากนะครับผม แล้วก็มีตา Extreme 0.1 นะExtreme ซึ่งผมเข้าใจว่า ID เพื่อนผมน่าจะครบแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเลยนะครับผม แล้วก็จะมีตา Heroic นะ อ่ะ ซื้อไปทีละกล่องเนี่ยสรุปนะครับผม ถ้าเปิดได้ตัว ตาแบบดีๆก็แล้วไปฟิวชั่นทั่วไปเนี่ยคือ Heroic นะครับผม อันนี้คือความเกลือนะ ผมจะเอา ultimate 1อันนะครับผม ไป ทั่วไปอีกแล้วนะ Heroic ครับผม ทั่วไป3ครับผม คือต้องซื้อทีละอันนะ ซึ่งมันไม่ดีเอามากๆเลยแต่ว่าถ้าคูปองที่แจกมาเนี่ยมันก็พอได้อยู่นะนึกออกปะทุกคน คือจะรีวิววงแหวนกลายเป็นกล่องฟิวชั่นก่อนไปเลยแล้วกันนะจะได้รู้นะครับผมเนี่ยผมได้ heroic มา5นะครับผมขออนุญาตเติมคูปองแป๊บหนึ่งทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้นะเข้าใจว่าจะมีโปรเติมคูปองเข้ามาพร้อมกิจกรรม Mystery Box นะยังไงใครที่จะเติมวันนี้ก็ฮึบไปนิดนึงก็ได้หรือว่าแบบคุณมีกำลังทรัพย์ก็เติมวันนี้พรุ่งนี้ก็เติมอีกเติมเข้าไปเติมเข้าไปอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับผม การเติม ROV ที่ร้านกอฟอใช้เพียงเลขยาวๆตรงนี้นะครับทางแชทขั้นต่ำ148 บาททางเว็บไซต์ขั้นต่ำ10 บาทนะครับผมก็หลังจากโอนเงิน ไม่เกิน5นาทีครับคูปองก็เด้งเข้า ID ของคุณแน่นอนนะทางแชทก็ฝากใส่บันทึกช่วยจำว่าเติมเกมกอฟอด้วยนะครับขออนุญาตเติมแป๊บหลังจากเติมแล้วครับผมเราก็ไปเกลือที่กล่อง ฟิวชั่นกันต่อเปิดไป5แล้วนะยังไม่ได้อะไรเลยนะครับผม6มันจะอัพเล่นผมแบบเต็ม9กล่องเลยวะ7ตาย ฟิวชั่นทั่วไปรัวๆเลยเหรอ มันมีฟิวชั่นอะไรอีกฟิวชั่นพิเศษนะได้ไหมขอฟิวชั่นพิเศษ 10% ไม่ออกเลยเหรอ โอ้ทั่วไป9นะครับผมเวลาคุณได้ความเกลือแบบผมนี้ ให้คุณแลกเหรียญฟิวชั่นนะทั้งหมดนะครับผมขอแลกแป๊บหนึ่งหลังจากแลกครบ9อันแล้วนะครับผมก็มาตรงรถเข็นนะแล้วก็หาเหรียญฟิวชั่นนะครับผม เหรียญฟิวชั่น4อันเนี่ยจะได้ตัว อันนี้1อันโอ้โหสรุปคือ12อ่ะ12 8 96 960เลยออกกว่าจะได้อันนึงตายแล้วอ่ะ โอเคก็เราก็มาซื้อมาแลกครับผมตา legend 1นะ ตามนี้เลยนะครับผม พอแลกไป2ตาครับผมทำอะไรต่อ นี่เราก็ต้องเอามาแลกเหรียญสีทองอย่างนึกออกป่ะผมต้องการ3เหรียญสีทองเพื่อไปแลก ultimate โหหนักหน่วงนะครับผมขออนุญาตเปิดต่อนิดนึงทุกคนผมต้องเปิดอีก3กล่องนะครับผมให้มันครบ12นะซึ่งผมรีวิวไว้หลายครั้งแล้วแหละเหรียญฟิวชั่นเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีนะครับผม เนี่ยทั่วไปอีกแล้วนะครับผมไป โอ้โหเนี่ยอันนี้คือแปลว่าตก rate นะผมไม่ได้ไอตัว ฟิวชั่นพิเศษเลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็แลกเหรียญเงินครับผมแล้วก็ไปแลกเหรียญทองนะเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตรงที่ผมแบบแลกกล่อง ultimate เลยนะหลังจากเกลือแบบเต็มข้อครับผมเราก็จะได้เหรียญสีทอง มา3อันนะครับผมเปิดไปทั้งหมด12คูณ79อ่ะทุกคน12 8 96 960ลบ อีกเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นให้ประมาณ940กว่านะสำหรับ ultimate 1ตัวซึ่งมันแพงมากเลยนะแต่ถ้าใครดวงดีเกิดได้แบบพิเศษ1อันก็อาจจะเปิด6กล่อง12 6 72 ก็เยอะอยู่ดี ทุกคนคือแบบไม่ 98 72 ประมาณ 720 อะไรเงี้ย ถ้าดวงซวยๆแบบผมก็ เต็มวงนะ นะครับผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับผม อันนี้เล่นเพื่อเก็บไปทุกคนดูอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ ลุ้นซิว่าจะได้ตัวไหน มันมีตัวอะไรมั่งอ่ะ ริกเตอร์นี่ผมจำได้ว่า ID นี้ยังไม่มีนะครับ นอกนั้นก็น่าจะมีเกือบหมดแล้วแหละนะ เข้าใจว่ามันจะล็อกริกเตอร์ให้ผมเลยนะ แต่ถ้ามันเกิดเป็นแบบ ไวโอเลตอะแย่เลยนะครับผม อ่ะ
この和の刀で汚れた
แพงจัดนะครับผม
魂を切る。
สกินนี้ไม่ควรเกิน 599 นะ โอเค ตามนี้เลย มาเรามาต่อกิจกรรมหลักของเราเลยดีกว่า คือไอตัว วงแหวนนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตอัญเชิญเทพีแห่งการสุ่มวงแหวนประจำช่องนะครับผม นี่เราต้องการ 26 นะครับผม 20 มี 20 มี 26 นะครับผม แล้วก็มีตัววีล่าไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะ ตามหาให้นะครับผม อ่ะ ขออนุญาตอัญเชิญเทพีครับผม โอเคค่ะ แหม เทพีประจำช่องมาแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้วาดรูปกันนานยังไงอุ่นอ่ะ นานแล้วนะ ไม่มีเสียงพูดเลย เดี๋ยวนี้เขินกล้องเหรอ
ใช่
<laughs> มา
เขี้ยวเยอะสีเขี้ยว
เขี้ยวเยอะสี่เลยใช่ไหม โอเค
สีเขี้ยวเลย
เมื่อไหร่จะเปิดเทอมใหม่อุ่น ป้าเนี่ยดีใจจริงๆเลยที่อุ่นอยู่บ้าน
วันที่28
วันที่ 28 นะ โอเค เราจะขึ้นอนุบาลอะไรล่ะ
อันไหน
เราอยู่อนุบาลอะไรแล้วนะ
2
อนุบาล2เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันเพิ่งเป็นเทอม2ใช่ไหม อ่ะ แล้วเปิดเทอมเรากีฬาสีแล้วเราอยู่สีอะไรบอกคุณผู้ชมหน่อย
สีแซ่
สีแซดนะครับ พูดดังๆนิดนึงนะคะ
ที่
<laughs> ไปไออุ่นวันนี้ต้องการสัก50กว่าโทเค็นน่ะ นะ 52 โทเค็นหรือ 46 โทเค็นไป
อันนี้เหรอ
ซัดยาวเลย ใช่เลย จำได้ไหมว่าสุ่มยังไงอ่ะ วนอย่างนั้นน่ะเหรอ ไออุ่นเวลาเติมเกมนี้เติมที่ร้านไหน ฮะ
จะเอาฟอ
ก็อฟอเขาเติมได้กี่ช่องทางนะ
เรียกไฟ
พอแล้ว อะไรนะ
เล็บ
เว็บไซต์ อุ้ย ได้เยอะเหมือนกันนะ น้องไออุ่นไปต่อเลยลูก
ต่อไปแบบบ้างต่อไป
ต่อปาปาบ้างเหรอปาปาเลือกอะไรเดีย A ตัว A ได้ไหมชึบ A มับเข้าไปไออุ่นปาดวงไม่ดีเลยปาได้4อันเนี่ยได้อุ่นเลยจ้ะ
อะไร
ไปเลย
อะไรนะ
เอาเลยนะ ได้เลยนะ ไป มันวาดได้แค่มือเดียวจ้ะ ไออุ่นทำแบบทำท่านี้ให้หน่อยดิ โอ้ ไง
ให้อุ่นดวงดีอุ่นได้5 อันเลย
กะ ROV เขามีจรจนะ
แต่
ของผมมีออนะ <laughs> โอเคไป 17บ้าเหรอ บ้าขีดสี่เหลี่ยมวาดสี่เหลี่ยม นี่สี่เหลี่ยม มับเข้าไป โอ้สี่เหลี่ยมได้เยอะนะไปกันต่อไปกันต่อ
วาดวงกลม
วาดวงกลมเหรอ่ะโอเคแล้วทำไมวงกลมมันมีเส้นอยู่ตรงนี้แวบๆอ่ะ
ก็อย่าง
โอ้หนักเลยวงกลมได้สมุด2เล่มเองป้าต่อเลยนะ ป้าวาดสามเหลี่ยมนะ แล้วผมก็ลืมดูด้วยทุกคนว่า มันเริ่มด้วยเท่าไหร่ผมจำแวบๆมัน465นะโอเคอ่ะประมาณนี้
หนูวงดิน
เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ถูกต้องอีกทีนึงนะขออภัยด้วยลืมทุกคนเล็กเฮ้ยทำไมมันเล็กจิ๋วเดียวอ่ะ อ้าว
ได้คนด้วย
ได้เยอะด้วยนะ
รู้ไหมว่า
ป้าว่าจุดเนี่ยจุดโอ้ยอ๋อจุดแล้วมันจะเป็นไอ้นี่มันจะเป็นภาษาจีนว้ายไม่ดีเท่าไหร่อุ้ยอุ่นเราได้ตะกินซ้ำทำไม
มีได้เพชรด้วยนะห้า
โอ้ ไออุ่นบอกกาลีน่าคะ บอกหน่อยกาลีน่าคะ
กาลีน่าคะ
สกินซ้ำให้เป็นโทเค็นได้มีคะ
จะกินจะให้เป็นเธอขึ้นได้ไหมคะ
นี่เด็กขอร้องแล้วนะ <laughs> โอเคอะไออุ่นต่อเลยลูก let's go ไป ทำไมเขาเกลือแล้วเขายังให้แบบเพชรแดงไงอุ่นมาเสียใจ ไออุ่นปอบป้าหน่อยได้เปล่าอ่ะ ทำ ปอบยังไงให้เจ็บกว่าเดิมครับผม <laughs> โอเคมา
เหรอ
47แล้วไออุ่นเร็วอีกนิดเดียวจะถึงเป้าที่เราบอกแล้ว
อันไหนอ่ะ
เหมือนเดิมไงว้ายเอา52โทเค็นนะคะ เงียบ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 ไปเลย
ลุกลุก ยากเลยอ่ะ
<laughs> ครบแล้ว52โทเค็นอ่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยได้มีค่ะโอเคค่ะ อ่ะโอเคเหมือน คัมภีร์จะหายไปอันนี้ผมเข้าใจเองว่า250คัมภีร์นะ ไม่มีช่องไหนเดือดขนาดนี้250คัมภีร์คือราคาเต็มคือ 1,250 คูปองเฉียวนะโอเค กับ skin ที่เราจะได้คืออะไรมั่งอะสจวตกับเคน นะขอเก็บไอตัวเคนไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมไปแลกเผื่อแบบมันมีกิจกรรมไอตัววงแหวนไซโคนะอะไรอย่างงี้นะ นี่เอาสจวตไปก่อนนะ ไปยังครับผมอ่ะตัวต่อไปที่จะแลกนะครับผมต้องเป็น26ขอนี้นะวอขาด กบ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 นะครับผม นี่ <laughs> นะครับผมตรงนี้ อุ๊ยได้กรอบด้วยนะวอขาดสจวตก็เหมือนจะได้เหมือนกันนะครับผมขอไปเช็คนิดนึงนะ โอเควอขาดก็ได้นะครับผมแล้วก็สจวตมีไหมไม่มีนะครับผม มีแค่วอขาดอันเดียวนะที่กรอบเด้งนะครับผม โอเคทุกคนวันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมที่ช่องกอฟอนะครับผมช่องที่สุ่มเดือดจริงๆนะยังไงก็ถ้าอยากอุดหนุนร้านก็มาได้ครับมี2ช่องทางทางเว็บไซต์และทางแชทนะครับผมแล้วก็ฮึบไปนิดนึงพรุ่งรอดูโปรพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ผมเข้าใจว่าลูกค้าน่าจะเดือดเดือดแบบประมาณนึงเลยก็วิธีการแนะนำสำหรับตอนที่จังหวะคิวยาวนะครับผมใครที่เคยแบบเติมกันประจำนะก็ไปดูตารางได้เดี๋ยวผมขึ้นตารางให้ด้วยแล้วก็คุณก็โอนเงินด้วยเลขบัญชีที่คุณเคยเติมอะลงท้ายด้วย61มั้งนะครับผม ก็โอนมาแล้วก็ฝากใส่บันทึกช่วยจำว่าเติมเกม Gor Or For ในแชทนะส่วนทางเว็บไซต์เนี่ยก็คือช่วงแรกๆอาจจะประมาณ5นาทีหลังจากโอนเงินครับแต่ผมไม่แน่ใจเลยว่าคิวมันจะถมยาวแค่ไหนก็เต็มที่ก็ประมาณ15นาทีถึง20นาทีนะแต่ถ้าคิวเริ่มยาวเนี่ยผมจะประกาศทางหน้าเพจไว้นะครับผมแต่ว่าใครเติมเยอะอ่ะผมแนะนำว่าเติมทางแชทมันจะแบบเร็วกว่านะแบบใครที่แบบรีบรีบนะแต่ว่ามันคือขั้นต่ำ148 บาทนะครับส่วนเกมอื่นก็มาถล่มได้จะ PUBG Valo Free Fire Mobile Legends Mini World Royale อะไรต่างๆนานาก็มีเกมยอดฮิตนะโอเคครับผมแล้วก็ร้านผมอะเติมด้วย UID อย่างเดียวนะเพราะว่าผมไม่อยากมีปัญหาที่หลังทุกคนลองคิดสภาพนะ ถ้าสมมติว่าเราเติมด้วย ID Pass ใช่ป่ะแล้วเติมร้านเขาแบบมี Verify แบบจดทะเบียนบริษัทจริงมันจะไม่มีปัญหาเว้ยแต่ทุกคนคิดดูดิลูกจ้างของร้านอ่ะ เขาต้องอาจจะเห็นแชทที่มันเป็น Open ที่มันเป็น ID Password อ่ะมันจะมีปัญหาไงผมก็เลยแบบไม่อยากเติมตัว ด้วยระบบ ID Pass นะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ คิดแบบเคยให้ ID ผมมายืมนะ ID Pass คุณจะไม่หลุดอยู่แล้วเพราะว่า คนที่เห็นน่ะคือผม1คนกับพี่สาวผมซึ่งพี่สาวผมไม่เล่นเกมและถ้าเกิดว่ามันหลุดไปด้วยจากร้านผมเนี่ยผมก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะแต่ว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับคือปกติเวลาผมยืม ID ใช่ไหมผมก็ลบจากตัวไอตัวแอป Garena เลยอะว่าแบบเคยล็อกอินก็ลืมไปเลยอะไรเงี้ยหรือว่าใครที่แบบว่าเคยให้ Facebook มาแล้วล็อกอินผมก็จะแบบ forget จากไอตัว device ผมเลยอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับสำหรับการที่ยืม ID แล้วก็ผมก็บอกแล้วว่า ร้านผมจะไม่เติม ID Pass แน่ๆครับผมนะเพราะมันเสี่ยงอะไรยกเว้นแต่แบบมี ID แล้วก็ได้แบบเลข OTP สมมุติในอนาคตนะอันนี้ก็อาจจะเติมได้นึกออกปะเพราะผมไม่รู้ password คุณนะเนี่ยจะปลอดภัยกับตัวคุณเองนะแล้วก็ผมแนะนำเลยว่าการที่ไปจ้างกดสกินอะไรเงี้ยน่ากลัวมากการให้ ID password นะมันควรเป็นของที่ security แล้วก็ไม่ควรจะแชร์กับใครจริงๆนะสำหรับ ID Pass โอเค ถ้าวันนี้ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกัน Mystery Box เดือดนะครับผมบาย